อยากมาหาพ่อแฮง พู้น พู้น เบิ่งขา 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 พู้น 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 เบิ่ง โอ้ย อุ้ย เบิ่งเฮ็ดอิหยังจังซั่น เฮ็ดอิหยังจังซั่น อี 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 โอ้ย พ่อทองบ่เอาไปดอก พ่อทองมายามซื่อๆ พ่อทองมาถามเบิ่ง สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
ข้าวดากคนหน่อยๆ หน่อย อาบน้ำให้จักหน่อย
นิสัย ดูกล้องมันมัวเลยทีนี้ เอา อาบน้ำ พาพี่ทองอาบน้ำหล่อๆ นี่จะพาไปเที่ยวไหนเนี่ย ไปเดินเที่ยวออกกำลังกายบ่
แถวนี้แหละ มีที่ไปแล้ว
เสียงถูก็เป็นตะม่วนแท้
อ้าว เนี่ย
เนาะ อู้ เว้าแน่บ่ได้เลย สิไปไส ดู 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 ดูจ้องตา บอกว่าให้ยืนถ่ายหล่อๆ เท่ๆ เออ ตีลงไป <coughs> หางแห้งตะไหล
ตีลงไปเห็นว่านี่ <laughs> ไม่ได้ วันนั้นไม่ได้ตัดด้วยเลยถอย
ใช่ไหม บอกว่าตีลงไปก็หลุดจริงๆ เลย หลุดให้เห็นท่านตาเลย เส้นเบ้อเร่อเลย เส้นใหญ่ แต่ไม่ยาว แต่ก็ทำแหวนได้อยู่ใช่ไหม เพราะว่าหมดแล้วทีนี้ ไม่มี พี่ทองไม่มีหางแล้ว เป็นชอช้างหางกุด เอาบอกว่าให้ไปเนาะ บอกว่าให้ไปก็จะไปอย่างเดียว จะไปไหนเนี่ย เอา เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 จะไปไหน เอาไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเดียว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่สนใจเลย จะพาไปไหนไม่รู้ นู่น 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 ไปแล้ว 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 ก็บอกว่าให้ไป พี่ทองก็บอกว่าตั้งหน้าตั้งตาเลยเหรอเนาะ โอ้ อ้าว จะไปไหนอีก จะไปไหน บอกว่าอยู่กับดาวเรือง ก็บอกว่าไปพี่ทองก็ จ้ำอย่างเดียวเลย ดูใครจะได้กินเอาทันใครดาวเรืองได้ก่อน โอ้พี่ทองนี่ชักช้าทุกวันนี้นะ ไม่ทันดาวเรืองเลยนู่นได้แล้วได้แล้วหนีแล้ว ได้แล้วเดินหนีเลย ไม่ต้องกลัวเขาแย่งหรอกดาวเรืองเอ้ย พี่ทองถอย
ถอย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 
อ่ะดู พี่ทองคำบอกว่าอาบน้ำไปเดินเที่ยวนะคะเดินเที่ยว อยากมาหาลูกสาวค่ะอยากมาหาลูกสาว
สองทางครับอาบน้ำเสร็จจะวิ่งขึ้นรถกลับมา
ดู มาบ้านมาหาลูกสาวใช่ไหม
หาลูก
อาบน้ำเสร็จบอกว่าไปวิ่งวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่รู้จะพาไปไหน
ไปขึ้นรถก็ถ้ามาทางนี้ก็ตรงดิ่งมาเลย
มาหาลูกสาวใช่ไหม
ใช่
บอกว่าอาหารเยอะ ไม่ได้มาหาลูกสาวเพราะอะไรนะอาหารเยอะ
ดู โอ้ ว่าจะเอาลูกสาวกลับบ้านเขาผูกใส่แม่ไว้แล้วเขาไม่ให้เอากลับหรอก FC ฮะ เอาได้เลยได้เลย นี่
เอาจะไปไหนจะไปไหน จะไปหาใคร
โอ้ยไปเยี่ยวใส่บักนัดยังแป้ง
จะไปหาใคร อู้จะไปหาลูกสาวค่ะจะไปหาลูกสาว อู้
เจ้า
พูนพูนพูน พูน พูน ลูกสาวเพิ่นพูน เอ้ย โอ้ยหันหน้ามาทางพี่หันหน้าไม่แม่มาต้องไปปีนพ่อมาพี่ <laughs> พูนพูนพูน
ต้องพอจะต้องพอ
<laughs> มาพี่มาพี่ เห็นพ่อมากกับสิปีนสิปลายอย่างเดียวเลย
ประกอบ
เอ้ยพูนพูนขากับพ่อขามือกับพ่อมือ
พอเลยเดี๋ยวเจ้าเอากอดฮึบ
เออแม่กับพ่อแม่ เออพูนกับพูนไม่สนใจเลย
พอดีถ้าเขาไปผูกคอว่าจะพากลับบ้านอยู่ สงสัยเขารู้ทันรู้แผนเรากัน
โอ้ พ่อพจน์บอกว่าถ้าอยู่ในคอกนะคะจะขโมยกลับบ้านนะนี่
ไม่ได้อยู่ในคอกเขาอยู่ข้างนอกนี่ถ้าเขาไม่ได้ผูกคอนะ
โอ้ยถ้าอยู่ข้างนอกไม่ผูกคอนี่ก็ บันเทิงละเนาะ
จะชวนกลับบ้านเลย
บันเทิงเลย โอ้โหดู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  โอ้ยเขาบอกได้ไปใส่ดอกแป้งเขามาหาแล้ว
นายแป้งกลัวครับนายแป้งกลัวจะเอาลูกไปบ้านด้วยเลยได้ยินว่าจะเอาลูกไปบ้านด้วยดิ
บ่ต้องถูลูกบ่ต้องถู พระทองบ่เอาไปดอกพระทองมายามซื้อพระทองมาถามเบิง พอทองมาถามข่าวลูก จันเจ้าซื้อๆว่ามื้อนั้นเป็นจังได
ไหนวันนั้นชนงาพ่อ
ไปใส่สุดงามๆนั่นเป็นจังได ฮะได้อวดได้สุดอวดพ่อน่ะไปเล่นตำน่ะเป็นจังไดพุ่นเบิ่งขากับเบิ่งขาพุ่นพุ่น
มา
บื้ยบ่ได้ย่านจักหน่อยเลยพุ่นพุ่นแม่ดึงหนี <laughs>
ไป
แม่ดึงหนีพุ่นพุ่น
ไป ไปแย่งจับรถไปแป้งหน่อย
โอ้ยเพิ่นสิไปหาแม่แป้ง พุ่นพุ่นมึงสิญาติสับปะรดอีกเอ้ย
อ้าว
<laughs> สิญาติของกินอีกเอาเอา
อ้าว
เอา
เอาเลยเอา
เอา
ทำอะไรอ้าว
สิไปทางใดเอา
โอ้ยอย่าไปกินนมพ่อทำไม
<laughs>
พ่อมาที่ไรจะกินแต่นมพ่อ
อยากลองเบิ้งเบิ้งผุนเบิ้งดึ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 งแม่แป้งค่ะดึงแม่แป้งดึงแม่ผุน ดึงแม่อยากไปหาพ่อแม่บ่ให้ไป
เฮ้ย
<laughs> แม่บ่ให้ไปค่ะ
วันนี้โดนก็ผูกคอล็อกคอ
เออเบิ้งอยากไปหาพ่อแห้งผุนดึงดึงแม่ผุน สิไปกินนมให้ได้เบิ้งผุนเออแม่เพิ่นกับพ่อแม่ครูแล้ว เอาสิไปกินนมพ่อเอาหาหมองไปกินบ่ได้
อ้าว
ทองถอย
ไป
ถอยถอย
เอา
โอ้แม่แป้งดึงแม่แป้งดึงแม่แป้งบ่ให้ไปไกลพ่อ <laughs> แม่แป้งดึงหนีแล้ว แม่แป้งดึงจันเจ้าไปแล้วค่ะ ไม่ให้จันเจ้ามาใกล้พ่อเลย
ถอยถอยถอย
เอาเร็ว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 จะทำแบบไหนเอา ไหนไหนมาดูก่อนมาดูก่อน
โอ้พ่อก็ห่วงแต่ของกิน
ไหนไหนให้มาดูหัวก่อนให้มาดูหัวก่อน
ถอย ไม่มามาแล้ว
เร็วเร็วเร็วให้ดูหัวก่อน โอ้ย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 เบิ่งเฮ็ดหยังจังสั่นเฮ็ดหยังจังสั่นอีอีอีโอ้ยโอ้ยรับตาหน่อยรับตานี่โอ้ยโอ้ยเบิ่งมือหน่อยๆนั่น
ดูงวงเลยนะ
อี อีจักสิไปหาผู้ใด
เอาแล้ว
ฮะ
แล้วไหนมาดูดิ ไหนมาดูวันนั้นชนหัวพ่อตรงไหนวันนั้นน่ะ
คนงาพ่อ
ชนงาพ่อตรงนี้ตรงนี้โอ้โหไหนเจ้าดูเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ครับ ไม่โนครับเจ้าบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ไม่สะทกสะท้านหรอกเจ้าบอกแค่นี้
อวดชุดพ่อเฉยๆหนูรีบ
ไม่สะทกสะท้านหรอกเออแม่แป้งก็ดีใจมากเลยดูดูดู โอ้โหจะแย่งกันเออดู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  จะไปกินนมพ่อให้ได้เลยนะโอ้ ทอง
รีบอวดชุดพ่อเฉยๆเนาะแม่ต้องดึงไว้
โอ้เสียดายมากเลยแม่เขาแม่ดึงไว้เลยวันนี้แม่โอ้
แม่ต้องดึงไว้
ถ้าแบบว่าไม่ได้ผูกคอไว้นี่จะลองแบบ พาเดินกลับบ้านดูอู้
ดูโอ้
อู้
ดึงแม่มาอยากมาแห้ง
อู้ จะพยายามไปหาพ่อเอาอย่างหน่อยเอา อยากไปอยู่ใกล้พ่อ
อยากมาหาแห้ง อยากมาหาพ่อแห้ง พุ่นพุ่นเบิ่งขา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 พุ่นพุ่นพุ่นเบยเบย
โอ้
ธรรมดาซะที่ไหน
ร้ายแท้เจ้าเว้ย
เอ๊ะ
ร้ายแท้
ธรรมดาซะที่ไหนนี่มีขาหลังอีก
ขาหลังอีก
อี ขาหน้าไม่พอมีขาหลังอีก สุดยอดสุดยอด เอ้ยพุ่นพุ่นไปอดแม่แล้วไปอดแม่แล้วแม่แก้อีแม่แก้
แกเชือกแล้วหมดไปแล้ว
เอออีแม่แก้ เดี๋ยวนั่งสิไปหาพ่อดีกว่า อุ่น
โอ้ไม่
อุ่นบ่ยอมครับบ่ยอมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยพ่อหนีเอ้ยพ่อหนี พ่อหนีเลย โอ้
โอ้ยคุณดาวเขาได้สระน้ำเด่นเด้ไปนี่ เด่น
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ